สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท <laughs> ราคาก็ต่อรองได้นะครับ ถ้ารับเยอะเนาะ นี่ครับ ก่อนอื่นแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็ เหมาเหมาแบบโอนนะครับ ห้าสิบบาทส่งไปรษณีย์ไทย แล้วก็แบบเก็บเงินปลายทางนะครับ เหมาเหมาหกสิบบาทนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเก็บเงินปลายทางของไปรษณีย์ผ่านแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะเปิดใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวแจ้งอีกทีเนาะ แต่รอบนี้ขอส่งแฟลชก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปไปรษณีย์แล้วก็เอาบัตรประชาชนไป ยืนยันตัวตนก่อนนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ต้นแรกนะครับ นี่ ต้นแรกสวยๆเลยนะครับ ต้นแรก นี่ครับ มีชื่อว่า ทรัพย์พูนผลนะครับ ทรัพย์พูนผล ทรัพย์พูนผล เอาไปที่ สามสิบห้าบาทนะครับ สามสิบห้าบาททรัพย์พูนผลนี่กระถางที่หนึ่งต้นโตนะครับทุกท่านดู แข็งแรงต้นโตแล้วนะครับด่างสวยมาแล้วเนาะ สามสิบห้าบาทครับทรัพย์พูนผล กระถางที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปทรัพย์พูนผลกระถางที่สอง นี่สวยครับผม นี่สวยครับ นี่ครับผม สามสิบห้าบาทครับทรัพย์พูนผลสามสิบห้าบาทดู ด่างสวยแล้วนะโอ้ใบใหม่ก็มาด่างสวยเนาะใบใหม่โอ้ดูใบนี้ด่างสวยไม่ใช่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเด็ดทิ้งก่อนนะครับ อ่าทรัพย์พูนผลสามสิบห้าบาทครับทุกท่านนี่ ต่อไปทรัพย์พูนผลนะครับอีกกระถางหนึ่ง สามสิบห้าบาทเหมือนกัน นี่ครับ นี่สามสิบห้าบาททรัพย์พูนผลเนาะ เอาไปเลยครับ อ่าทรัพย์พูนผลมีสามต้นนะ มีสามต้นนะครับทรัพย์พูนผลนี่แต่ต้นนี้ต้นโตเลยต้นแรกเนี่ย <laughs> โตเลยนะครับ อันนี้ก็สามสิบห้าบาทต่อไปเป็นวิจิตรจินดาครับทุกท่านมีสี่กระถางเนาะ วิจิตรจินดามีสี่กระถางเดี๋ยวขอเอามาเรียงก่อนนะครับ โอ้ป้ายสวยๆทั้งนั้นเลย อ่ะ อ่ะกระถางที่หนึ่งวิจิตรจินดานี่ป้ายสวยมาแล้วนะครับเนาะสามสิบห้าบาททุกท่านเดี๋ยวผมขอเด็ดใบล่างๆทิ้งนะเวลาส่งนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ดใบล่างๆที่มันเหี่ยวๆนี่ทิ้งนะครับ เนี่ยครับ โอ้เริ่มมีหัวแล้วนะดูเปอร์เวอร์มามีละ <laughs> นิดหน่อยละเท่าขี้เล็บ <laughs> นี่ครับสามสิบห้าบาทครับ วิจิตรจินดา กระถางที่หนึ่งเนาะ อ่าต่อไปวิจิตรจินดากระถางที่สองโอ้หญ้าขึ้น เดี๋ยว หลกหญ้าก่อน อืมไม่ใช่ลูกเขานะหญ้าอ่า นี่กระถางที่สองครับวิจิตรจินดาสามสิบห้าบาท เอาไปเลยนี่ดูใบใหม่ ป้ายสวยมาเชียวนะครับเนาะบอลโชว์กระดูก บอลเล่นกระดูก <laughs> มันเล่นยังไงอะเล่นกระดูก นี่ครับ สามสิบห้าบาท วิจิตรจินดากระถางที่สอง ต่อไปวิจิตรจินดากระถางที่สามครับสามสิบห้าบาท นี่ป้ายสวยมาแล้วนะครับ สามสิบห้าบาทใครรับเยอะเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีเนาะสามต้นร้อยอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าใครรับเยอะเนาะต้นละสามสิบห้านะครับ อันนี้เป็นชุดสามสิบห้าบาทก่อนนะครับ ต่อไปวิจิตรจินดาอีกต้นหนึ่งอันนี้มีสองต้นนะเนี่ยในกระถางนี่ไง เออเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่มีสองต้นในกระถาง อ่าเอาไปสามสิบห้าบาทวิจิตรจินดานะครับฟอร์มสวยๆเลยดู ตั้งโกโดเกเดสวยแล้วนะครับนี่สามสิบห้าบาท วิจิตรจินดามีสี่กระถางนะครับทุกท่าน มีสี่กระถางนะจ๊ะ ต่อไปครับผม อ่าขึ้นขยับราคามาอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็น นางมณีเมขลานะครับนี่ มณีเมขลา มณีเมขลานี่ขอที่ สี่สิบนะครับสี่สิบบาทนางมณีเมขลากระถางที่หนึ่ง นี่ครับสี่สิบบาท เปิดด่างมาแล้วนะนี่มีสีเหลืองเข้าแล้วด้วยนะครับ เปิดด่างมาแล้วต่อไปมณีเมขลากระถางที่สอง ขอสี่สิบนะครับนี่ กระถางที่สองสวยๆเลย นี่ครับนางมณีเมขลาเนาะ ต่อไปนางมณีเมขลากระถางที่สามนะครับนี่ เปิดด่างมาสวยๆเลย มีอยู่สามกระถางนะครับสำหรับมณีเมขลาเนาะเอาไปที่สี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาท มีอยู่สามกระถางนะจ๊ะ ต่อไปเป็นพระธาตุวายโยนะครับพระธาตุวายโย นี่ด่างสวยเลย พระธาตุวายโยเอาไปกระถางละห้าสิบบาทนะครับ นี่กระถางที่หนึ่งนะครับพระธาตุวายโยมีอยู่สองกระถางนะครับพระธาตุวายโยวันนี้ กระถางที่หนึ่ง ห้าสิบบาทด่างสวยเลยทุกท่าน นี่ต่อไปพระธาตุวายโยกระถางที่สอง ดูอันนี้โอ้โหห้าสิบบาทด่างสวยๆเลยนะครับ พระธาตุวายโยเนาะ มีอยู่สองกระถางนะครับพระธาตุวายโย อ่า ห้าสิบบาท สองกระถาง ต่อไปครับผมต่อไปเป็น อ่าศิลานักปราชญ์แล้วกันศิลานักปราชญ์นะครับ ศิลานักปราชญ์มีอยู่กี่กระถางเนี่ยเดี๋ยว ควักมาก่อน มีอยู่ สามกระถางนะครับศิลานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์มีอยู่สามกระถางทุกท่าน เอาไปกระถางละสามสิบห้าบาทนะครับด่างสวยเลย นี่สามสิบห้าศิลานักปราชญ์นะครับด่างสวยๆสามสิบห้าบาทเนาะ นี่เดี๋ยวรวบให้ดู นี่ครับสามสิบห้าบาท ศิลานักปราชญ์กระถางที่หนึ่ง ดูลายด่างสวยแล้วนะ ต่อไปศิลานักปราชญ์กระถางที่สองนี่นี่ก็ด่างสวยดู นี่ครับ สามสิบห้าบาทด่างสวยมาก ใครอยากเป็นนักปราชญ์ต้องเอาศิลานักปราชญ์ไป <laughs> ศิลานักปราชญ์ขับรถไม่ได้นะ ปาดหน้าเขา <laughs> นี่ครับสามสิบห้าบาท ศิลานักปราชญ์กระถางที่ สามโอกระถางนี้สวย สามสิบห้าบาทครับดู ด่างสวยจึ้งๆมาแล้วนะครับนี่ สามสิบห้าบาทศิลานักปราชญ์มีอยู่สามกระถางนะครับศิลานักปราชญ์เนาะ สามสิบห้าบาท ต่อไป อ่า เป็นดารานพรัตน์แผงนะครับนี่ต้นโต สามสิบห้าบาทนะครับนี่กระถางที่หนึ่ง โตสวยแดงแป๊ดเลยนะครับ กระถางที่หนึ่ง สามสิบห้าบาท ต่อไปกระถางที่สองนะครับนี่ สามสิบห้าบาทไปไวหน่อยเนาะ <laughs> วันนี้ไปแบบไวๆเลย เป็นดาราแผงนะครับดารานพรัตน์แผง ทรงสวยนะสามสิบห้าบาทนะครับ ต่อไปครับผมเป็น พรรัตนะนะครับพรรัตนะ กระถางนี้เอาไปสามสิบห้าบาทเนาะ อันนี้ไม่ค่อยสวยนะครับพรรัตนะ แต่ก็ได้อยู่นะครับลูกจ่ายออกมานี่สวยแน่นอนสามสิบห้าบาท พรรัตนะกระถางที่สอง อ่าอันนี้ขอห้าสิบนะครับ ด่างสวยห้าสิบพรรัตนะกระถางที่สองนะครับ ห้าสิบบาท ต่อไปพรรัตนะกระถางที่สาม นี่ห้าสิบบาทด่างสวยเลย นี่ครับห้าสิบบาทช่วงนี้บอนสีราคาน่าเก็บมากนะครับเก็บได้เก็บนะครับทุกท่าน นี่ครับพรรัตนะมีอยู่สามกระถางนะครับกระถางสองกระถางนี้ห้าสิบกระถางนี้สามสิบห้าเนาะ ต่อไปเป็น โวคาโน่นะครับโอ้โหวันนี้ไปแบบไวมากนะครับ <laughs> โวคาโน่โวคาโน่ โวคาโน่กระถางละสามสิบห้าบาทนะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เหลือสามสิบห้าเนาะ โวคาโน่กระถางที่หนึ่งครับสามสิบห้า ต่อไปโวคาโน่กระถางที่สอง ดู ลายด่างสวยแล้วนะครับนี่ สามสิบห้าบาท นี่ครับ ด่างสวยๆเลยดู ต่อไปโวคาโน่กระถางที่สาม นี่อันนี้ก็ด่างสวย สามสิบห้าบาทโอ้ยป้ายเขียวมาด้วยนะครับนี่สามสิบห้า โวคาโน่ ต่อไปโวคาโน่กระถางที่สี่นะครับนี่โวคาโน่กระถางที่สี่ สามสิบห้าบาท โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะบอนสีก็เยอะแยะเลยนะครับแบ่งปันให้เนาะ ต้นละสามสิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบนะครับประมาณนี้ถือว่าไม่แพงเนาะสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เบิดชัยก็ลากันไปก่อนนะครับ ตอบช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะวันนี้ มีเล่นดนตรีแต่พยายามจะตอบให้นะครับ แต่อาจจะช้านิดนึงเนาะ ลากันไปก่อนนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ